หน่อไม้กำลังอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มาเด้อจ้ะ อุ้ยสะออนหน่อไม้ แกงหน่อไม้ค่ะ ใส่เห็ดขาวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หน่อไม้ก็อ่อนๆเลยค่ะ หน่อไม้สดนะคะ แกงอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เล็กสิใส่อันนี้นำเนาะค่ะ นี่จ้าผักหวาน ใส่ผักหวานนำค่ะ ใส่ผักหวานนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะที่เด็ด อุ้ยหารายได้มาใหม่ๆเลยค่ะ ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ซื้อนำเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นหารับไปแหย่มาเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะจ้ะมาค่ะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินเนาะค่ะแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงพร้อมจ้ะ ป๊าด มาค่ะ แกงแบบอวดตัวอวดตัวเลยเนาะค่ะ หน่อไม้กำลังอ่อนๆค่ะพี่น้องคะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งค่ะ แบบหน่อไม้กำลังอ่อนๆเนาะค่ะใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานนำจ้ะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กค่ะ ข้าวก็ได้มาฮ้อนๆค่ะมื้อนี้ สดค่ะพี่น้องค่ะมีแต่แนวแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีแต่ของป่าเนาะค่ะมีแต่หน่อไม้หน่อไม้ผักหวานไข่มดแดงค่ะพุ่น มาเด้อจ้ะ หวานค่ะ หน่อไม้อ่อนๆหวานแห้งค่ะ ใส่เห็ดขอนขาวนำเนาะจ้ะ อุ้ยสะออนหน่อไม้ แซ่บแฮงค่ะ ไข่มดแดงมันๆเนาะค่ะ หน่อไม้ก็หวานๆค่ะ ผักหวานก็อ่อน โอ้ย สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แนวแซ่บบ้านเฮาค่ะ แกงแบบอันน้ำข้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดเผาะเจาะค่ะ ผู้ใดเคยแกงอันผักหวานเนาะค่ะ ใส่แกงหน่อไม้นะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แบบแซ่บค่ะ เห็ดขอนขาวค่ะ ไข่มดแดงแตกในปากปอแปะปอแปะค่ะพี่น้องค่ะ แกงอ่อนค่ะ ใส่ผักคะหรือว่าผักชะอมนำเนาะค่ะ หอมๆเลยค่ะ อากาศร้อนๆค่ะพี่น้องคะ ซดแกงหน่อไม้ร้อนๆค่ะ ปัด หน่อไม้เกิดใหม่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นจูดป่าเนาะค่ะ หน่อไม้เลยเกิดใหม่ค่ะมีแต่หน่อขาวๆ หน่อขาวๆอ่อนๆค่ะ แซ่บคักอีหลีค่ะ แกงใส่น้ำยานางเนาะค่ะพี่น้องคะใส่ข้าวเบือนำ หอมค่ะ ไข่มดแดงก็แบบมันเนาะค่ะ แตกปอแปะปอแปะเลยค่ะ มื้อนี้มีของหวานมาล้างปากนำค่ะพี่น้องค่ะ มะม่วง น้ำดอกไม้เนาะค่ะ ปลูกเองเด้อค่ะ บ่ได้ซื้ออันนี้ เอ้า ช้อนไปใส่ละอันนึง โอ้ย หาช้อนค่ะพี่น้องค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ หวานค่ะ หอม หวานฉ่ำหอมค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง มีแฮงค่ะ เล็กเป็นคนที่แบบว่า เวลากินข้าวแล้วอะ เล็กมักหาผลไม้ล้างปากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันติดไหมคะพี่น้อง มันติดแบบว่า กินข้าวแล้วนี่ต้องไปหาผลไม้ล้างปากเนาะค่ะ ถ้าบ่ล้างนี่คือรู้สึกว่าแบบ มันบ่แล้วค่ะนะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ อุ๊ย อากาศร้อนๆ เนาะค่ะ ได้กินหมากม่วงหวานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มีแฮงคักค่ะ ค่ะ จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กก็เอาแกงหน่อไม้เนาะค่ะ ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดขอนขาวมาฝากพี่สู่น้องคือเก่านะคะพี่น้องคะ แนวใดเล็กก็ฝากเพจน้อยๆ เล็กซ่าพาจ๊วด ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆ แหน่เด้อค่ะ แนวใดก็เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจนี้นำเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ